สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับ ทุกคนเราก็ได้มากัน3คนนะก็จะมีพี่ใหญ่นะครับผม
สวัสดีครับผมใหญ่นะฮะจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคน
ฝากพี่ๆเนี่ยเข้าไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็มีเพื่อนติวด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมติวพาลุยป่านะครับ
ก็ฝากเข้าไปติดตามอีกคนหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาพี่ใหญ่เนี่ยไปถ้ำกันนะครับ ที่สอนเนี่ยเคยติดนะครับผม ก็เหมือนจะมีตัวประหลาดอยู่2ตัวนะพี่
ใช่แต่ผมดูคลิปต้องสอนไม่รู้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหนยังไงแต่ดูผ่านคลิปอะมันไม่น่ากลัวถ้าเจอของจริงใช่ป่ะเจอของจริงน่ากลัวกว่า
ใช่ เพราะว่าสอนเนี่ยมันจะเอาเหล็กไหลในถ้ำไงพี่
อ๋อเหรอ
มีเหล็กไหลในถ้ำนะ
ดูอยู่มันจะเอาเล็กไหลไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ยังแบบยังไม่ติดตามยังไม่ครบพอ
ใช่ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะไม่เข้าไปนะทุกคน ถ้าเราเข้าไปเนี่ย พี่ใหญ่กับติวเนี่ยน่าจะเข้าไปไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า
ไม่รู้ ใช่ ไม่ถึงแน่ๆเพราะว่า
ถ้ำเนี่ยมันเล็กมาก
ใช่
แต่ว่าเราเอาหมูมาด้วยนะ เพื่อที่จะ หลอกล่อนะครับ
ใช่คิดว่าถ้าไม่เจอมันอะจะหลอกล่อนะแต่ถ้าเจอเราจะไม่ใช้หมูของเรานะ
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ถ้าไม่เจอคือจะเอาหมูหลอกล่อให้มันออกมาจากถ้ำ
ครับผม
แต่ก็เบสไม่รับประกันใช่ไหมว่าเจอไม่เจอยังบอกไม่ได้เพราะว่าสิ่งนี้มันบอกไม่ถูกทุกคน
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม บางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอนะพี่
ใช่อยากให้ใช้ความยังไง ดูแบบวิจารณญาณนะอย่าตัดสินว่าจริงหรือไม่จริงให้ใช้วิจารณญาณการรับชมอย่างเงี้ยประมาณนี้ทุกคน
ใช่ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ
ไปทุกคนไป
ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้ง3เนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ไปพี่ เดี๋ยวเราเดินทางไปเลยดีกว่าครับผม
เดินทางไปทุกคน
ไปครับทุกคน
เบสนำหน้าทุกคนนะเพราะว่าเราไม่เคยมาเบสเป็นเจ้าภาพในการทำทางเส้นนี้แล้วก็เป็นจุดกลาง
วันนี้ผมต้องขออภัยนะที่ผมสั่งเท้าแตะมานะ เพราะว่าผมเป็นเล็บขบนะครับทุกคน
เข้าใจได้ทุกคนเพราะว่าอย่างว่าใส่ผ้าใบบ่อยอ่ะเท้ามันยิ่งผ้าใบเดินป่าบ่อยทุกคนนะทำให้เกิดเล็บขบง่ายมากเลยพี่
ใช่ บางทีรองเท้ามันแน่นนะเนอะ
เด็กตัวเล็กนี่มุดง่ายมากนะ กระโดดข้ามนะครับสมบูรณ์ไม่ได้ต้องกระเป๋าใหญ่ด้วยนะพี่ เราก็มาต้องมีอาวุธติดตัวพี่ไม่ได้มาตัวเปล่านะเรามีมีดแบบลงอาคมที่ติดตัวมาแล้วก็
ผมก็มีหนังสติ๊กอยู่พี่
มีทั้ง มีสติ๊กใช่ไหมงั้นสบายใจได้
กระสูตรลงอาคมมันเป็นลูกเหล็กอะลูกตะกั่ว
อ๋อ ตรงนี้มันธรรมชาติมากเบส
สวยไหมพี่บรรยากาศ
ที่ว่าเนี่ยถ้ามันอยู่ได้ก็เพราะเนี่ยน้ำว่าสิ่งมีชีวิตในน้ำมันสามารถจับกินได้ใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้พวก ที่อยู่ในป่าในถ้ำมันนะ
ไม่รู้ว่าจะมีปูหรือเปล่านะพี่ เพราะว่าตอนคืนอะเคยมีมันมีปูอยู่นะ
ตรงนี้เหรอเคยมาหาเหรอ
นี่ไงพี่
ไปต่อ ไปต่อเลยจะปล่อยสัก
<laughs>
ทุกคนครับผมว่าที่นี่มันมีความอุดมสมบูรณ์
น้ำเย็นมากเลยนะพี่
มากกว่าที่คิดนะ เพราะว่าคนป่าหรือว่ามนุษย์ถ้ำหรือตัวประหลาดที่อยู่เนี่ยอยู่ได้เพราะว่าพวกน้ำหรือว่าพวกสัตว์ที่อยู่ในป่าในน้ำเนี่ยพวกปลาเล็กๆนี้ทุกคน กุ้งหอยปูปลามันสามารถจับกินได้พี่ ที่ทำไม่อดเลยนะทุกคนมันสามารถอยู่ได้สบายๆนะ
โหน้ำเย็นนะพี่ น้ำใสด้วยเนาะ
น้ำ
ที่คนมาชอบผมมาครั้งแรกผมชอบนะทุกคน
ไม่ร้อนเลยนะอากาศเย็น
เบสอย่างนี้เราสามารถมาหาเวลามาแบบว่ามาทำแบบว่าแคมปิ้งได้ไหมเฮีย
ได้พี่ได้
อันตรายไหมคิดว่าอันตรายไหม
ก็อันนี้ผมก็ไม่รับประกันเหมือนกันนะ
โอ้ติวกล้ามาไหม
ถ้าให้ผมมาคนเดียวนะพี่ผมไม่กล้ามาหรอก
ถ้ามาคนเดียวนี้ก็คือถ้ามาต้องมาหลายคนใช่ไหม
แบบอย่างมากก็สองคนอะ
พี่ถามนิดหนึ่งดิไอคนป่าหรือว่ามนุษย์อะไรสักอย่างที่อยู่ประหลาดในถ้ำอะถ้าเราไม่ไปก่อกวนเขาข้างในอะมันจะออกมาหาเราไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
หรอ
ผมยังไม่เคยแบบอันนี้เลย
คิดว่าถ้าเรามาแค่
แต่ว่าส่วนมากกับผมมากับสอนอะคือผมต้องเข้าไปข้างในไง
มาชิวๆอ๋อก็คือไปดูพิสูจน์กันว่ามันจะมีหรือเปล่าข้างในเนี้ย
ใช่ครับ
ไปเดินต่อทุกคนเดี๋ยวมันจะนี่กี่โมงแล้ว บ่ายโมงกว่าทุกคน นี่ก็จะเย็นมากเกินไปนะเดี๋ยวเราจะ มืดแล้วจะอันตรายกับตัวเราแล้วก็ ป่าตรงนี้มันไม่ค่อยคุ้นเคยกับตัวเราเท่าไหร่นะทุกคนนะอาจจะไม่หลงหรือว่ากลับไม่ถูกได้พี่
ใช่ครับ
นี่ก็จริงๆผมก็ถ้ามาเองไม่กล้ามานะเพราะว่าอาจจะหาทางไม่เจอแน่
โหพี่ดูดิ ผาคือแบบโคตรสูงเลยนะ
โอ้โหนี่มันข่าวว่านี่หินแบบเพิงหินแบบพันพันปีมั้งเนี่ย
ใช่
ใช่ปะ
ใกล้ถึงแล้วข้างหน้าเนี่ย
ใกล้ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วพี่อยู่ข้างหน้านั้น
ตอนนี้เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วคนตอนนี้เรามาใกล้ถึงจุดหมายที่เราจะมากันนะเราจะมาไปนะเราปักหมุดกันไว้นะที่นี่เลย โอ้ยไอ้เด็กนี่คือลูกอะไรอะ เหมือนลูกหมากอะ
อันนี้น่าจะเป็นต้นเต่าลางอะ
อ๋อเต่าล้างเหรอ
ใช่ไหม เต่าล้าง
ที่มันคันๆเหรอ
ใช่แต่อันนี้มันแก่แล้วน่าจะใช่นะพี่นี่
อ๋อเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดอะ
ว่าเฮ้ยไอ้คันๆมันเป็นนี้ไม่เหรอเป็นท้องช้างเหรอ ต้นท้องช้างใบท้องช้างทุกอย่าง
ใบช้างร้องเหรอ่ะ
เอาไปช้างร้องอะ มันคันใช่ไหมนะ
โคตรคันผมเคยโดนอยู่ที่ผมไปชายแดนอะ
อ๋อเหรอ โดนหนักเลย
นอนแทบไม่ได้เลยพี่
เฮ้ย
ต้นช้างร้องนะ
ทุกคนข้างหน้าใช่ไหมที่เราจะไปที่เราจะมาตรงนั้นกันอะ
ใช่พี่ตรงนี้เลย
ข้างหน้าใช่ไหมที่เป็นเหมือนเป็นรูถ้ำเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยเบสอย่าเพิ่งเราดูสถานการณ์ก่อนไหมอย่าเพิ่งปรีเข้าไปนะ
ดูอย่า
เฮ้ยเบสตรงนี้เป็นซากอะไรวะ
ทุกคนเรามาเจอซากอะไรไม่รู้นะ
มันจะมี การกินจากนี้เหรอทุกคนเจอไหม
ซากไก่ ซากอะไรเนี่ย
คล้ายๆกับขนไก่ปะ
ไก่กินนก
นกหรือไก่ไม่รู้นะ
นกอะ เฮ้ยทำไมขนมันแบบละเอียดนะเหมือนแบบเป็นพวกนกเปล่าวะ
มันแบบโดนขย้ำมาเลยอะ
พี่อยู่ดิไม่รู้มันเป็นซากจากไหนยังไงหรือว่ามันอยู่ได้ไงเราไม่แน่นะ
อืม
มันโดนพวกอะไรจับกินหรือเปล่าวะเบส
หรือเป็นไอตัวประหลาดที่อยู่ในถ้ำอะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างอะ เราไม่สามารถบอกได้เพราะว่าเห็นแค่ขนสัตว์เราไม่สามารถการันตีถึงว่าเป็นมันหรือเปล่านะ
ใช่ครับผมไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันไหมพี่ไป
ในถ้ำเหรอ
ใช่
เตรียมอาวุธยังเตรียมอะไรยังเพื่อความชัวร์ พี่เตรียมมีดพร้อมนะ ไม่ได้พกมาทำร้ายเขานะแต่ว่าพกเพื่อความปลอดภัยดีกว่า
นั่งกระติกอยู่ในกระเป๋า แค่มิ้นหมออาคมพี่ก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะ
ดูเพราะว่าเรามาสามคนละถ้ามันอยู่แค่ตัวเดียวไม่กลัวหรอก
โอ้โหแต่ว่าพี่ขี้ข้างเขานี่คือแบบโคตรเหม็นอะกลิ่นแบบ
พี่เป็นกลิ่นเลยอะ
ออกมาเลยนะ
กินตีเลย
ยังไม่ทันถึงปากถ้ำทุกคนนะแต่ว่ากลิ่นมาก่อนแล้วพี่
ใช่ครับผม
เบสคิดว่ามันจะชัวร์ใช่ไหม ไปเรามาดูเรามาที่นี้แล้วเราไม่สามารถถอยอะไรได้ตอนนี้ ก็แต่มันเงียบมากเลยเบส
ใช่บรรยากาศเงียบมาก
นี่พวกผ้าห่มที่น้องสอนเอามาให้คนที่อยู่ในถ้ำเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
เยอะมากแล้วก็มีการจุด
มีพ่อผมด้วยนะ
มี กองไฟมีจุดกองไฟที่แบบเคยใช้งานมาก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าผมจุดนี้เป็นจุดที่สอนเอามาให้คนหรือเปล่านะ โอ้โห มันเป็นหินที่แบบซับซ้อนกันมาแบบพันพันปีแล้วอะ
โอ้โหน่าจะหลายปีแล้วนะพี่เนาะ
โอ้โห เดี๋ยวระวังนะระวังระวังระวัง
เหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างในไม่รู้พี่
เสียงอะไรวะที่เหมือนกันเหมือนเสียงอะไรเดินข้างในอะ
ใช่เหมือนตัวอะไรวิ่งขึ้นไปข้างไม่รู้
ถือพี่นะพี่เอาไปใช่นะจะส่องไง ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
ใช่
เรามาถึงถ้ำนี้เราต้องรู้ว่ามันมีอะไรแน่ทุกคนเราจะกลับเลยไม่ได้ต้องมีหลักฐานกับว่าเรามาจริงแล้วก็มาถึงที่จริงๆนะ
อืมโอ้แต่ว่าบรรยากาศที่นี่คือแบบเย็น
ได้เรื่องอยู่นะ <laughs> กลางคืนก็ว่าอีกแบบนึงกลางคืนนะ
ใช่ กลางคืนน่าจะเย็นแล้วนะ เพราะว่าเราขึ้นมานี่ก็ไกลนะพี่นะ
หลายโลนะเดินเท้าด้วยมันเป็นป่า
ไม่ใช่ใกล้ๆนะทุกคน เอาดูดิ
ที่นี่มีทางขึ้นเหรอเบ
พี่ได้ยินเสียงบอมเมื่อกี้ อันนี้ใช่ปลวกไหม
จะไปจับทรงเดชนะไปตีทรงเดชนะเป็นพญาปลวกหรือเปล่าจอมปลวก มีอะไรไหมเบ๊
ไม่เจอเลยตรงนี้
ข้างคาวว่ะข้างคาวแบบกระพือปีกว่ะมันเสียงดังเนี่ย
นะอาจจะใช่คิดบวกไว้ก่อนไงพี่
คิดบอกไว้ก่อนนะ
ใช่ แต่ว่าเคียงเขานี่ได้กลิ่นแรงมาก แบบ
แต่หัวโคกเหรอเรียบร้อยโดนเป็นหนึ่งครับทุกคนหัวโคกกับโขดหิน น้องติวโดนหัวโคกทุกคนนะ ไปมีมุมอื่นอีกไหมที่ต้องไปเราจะไปดูกันเนี่ย
มีพี่ ที่เราต้องเข้าไปอ่ะ
มีใช่ไหม
มีครับ
ไปขึ้นไปดูอีกมุมหนึ่งของถ้ำนะเพราะว่ามุมนี้เหมือนจะ มีกลิ่นข้างคาวแรงแล้วก็ เหมือนรู้สึกได้ว่ามีอะไรกับพื้นปีกข้างในนะไม่รู้เป็น
ใช่
ใช่ครับ
ค้างคาวคิดยังไงบวกคือค้างคาวไปก่อน
ข้างเขาไปก่อนนะ แต่ว่าหินก้อนใหญ่มาก
ไปที่ฝากมีดไว้ก่อนนะ
ได้พี่ได้ผมเตียง
ทุกคนไปต่อนะไปดูอีกมุมหนึ่งของถ้ำนะว่าจะเจออะไรผิดปกติหรือเปล่าพี่ เฮ้ย ตรงนี้บอกว่าที่พวกมาเอาเหล็กไหลอะที่สอนมาเอาเหล็กไหลอะ
น่าจะใช่นะ
หรือว่าไม่ใช่เพราะว่าพี่คุณแบบว่า มันน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะพี่ว่านะ
ใช่ครับผม
เหล็กไหลต้องมีใช่ไหมนะ แต่เราไม่มาสมบัติเขานะเราแค่มาดู สังเกต
ใช่ครับ
ไปพี่มา เดี๋ยวผมพา เข้ามาดูหน้าปากถ้ำ
เราไปดูก่อนนะว่าทางเข้าที่แท้จริงตรงนี้อยู่ไหนกันแน่เพราะว่าผมก็มาครั้งแรกแล้วก็ติวมาครั้งแรกแต่น้องแดดเคยมาแล้ว
ผมมาประมาณรอบสองรอบอ่ะ
เคยมารอบสองรอบเหรอ
ใช่พี่ รอบแรกก็ผมมาช่วยสอน ออกจากถ้ำไง
อ๋อที่ติดถ้ำตรงเนี้ยนะ
ตรงนี้แหละ
เฮ้ยไอ้เบส มันกูเจออะไรเดินข้างบนมาเบส
ตรงไหนพี่
ตรงไหนพี่
มุมช่องเนี้ยมันมีไอ้คนชะเง้อหัวมองพวกกูอะ คนหนึ่งเมื่อกี้
เอาดีๆ
ตรงซอกนี้เหรอพี่
จริงผมยาวดำเลย
ตรงเนี้ยเหรอ
เออช่องเนี้ยเจอปะ เมื่อกี้มึงมองไม่ทันไงกูมองเห็นแบบกู
ผมไม่ได้สังเกตมองไง
หันหน้ามาดูแต่ว่าไม่ได้หันกล้องมาดูเมื่อกี้ ทุกคน ผมเจอนะเมื่อกี้นะ ตรงเราส่องไฟฉายแบบให้ดูเป็นจุดโฟกัสโฟกัสเออโอเค
นู่นพี่ตรงนั้นอะ
มุมนี้ทุกคนเจอไหมที่ไฟฉายส่องไปอะ
เมื่อกี้ผมเจอผมยาวๆ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ผมเป็นหัวใครไม่รู้ว่าโผล่ออกมาทุกคนเนี่ย ตรงนี้เลยอะ แต่ไม่รู้มันคืออะไรทุกคนหรือว่าเราไม่ได้ตาฝาดนะเบสก็เจอใช่ปะ
เจอแวบๆอะ
เบสก็เจอตรงนี้ทุกคนมันจะหัวโผล่ออกมานะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่ทุกคนเนี่ยมุมที่ไฟฉายส่องไฟเจอไหมมุมเนี้ย เฮ้ยมันคืออะไรวะเบส หรือว่าเป็นตัวประหลาดวะ
ผมยาวๆเหรอพี่
ผมยาวตัวดำๆ
เนี่ยเราเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะเราก็ถ้าเราจะปีนเข้าไปตรงนี้ก็ได้
มันปลอดภัยใช่ไหม
ใช่
คนเบสบอกตรงเนี้ยเข้าไปได้ทุกคนเป็นช่องที่สอนเข้าไปติดข้างในใช่ไหม
ใช่ข้างในนู่นเลยพี่ผมเข้าไปมุดมุดมุดไปโผล่นู่นอ่ะ
ช่องนี้เลย ไม่มันเป็นแบบว่าพวกเขาวงกตปะรวม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มันวนหากันได้เหรอ
แบบเป็นเท่าเอ้ยเป็นถ้ำที่แบบทะลุหากันใช่ไหม
อ๋อ
น่าจะใช่นะ
โอ้แต่นี่คือตรงเนี้ยถ้าฝนตกก็สวยมากนะมันเป็นน้ำตกที่นึงเลยทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆพี่ คือมันโคตร perfect อะตรงเนี้ยสวยมากอะชอบ
เนาะ
เป็นของธรรมชาตินะ
ป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก
จะเข้าไหมหรือว่าไงหรือว่าจะรอดูว่ามันจะออกมาอีกหรือเปล่า
พี่ พี่เข้าไปไม่ได้หรอก
เสี่ยงพี่ว่าเสี่ยงเพราะตัวเราใหญ่ไงเข้าไปติดแน่ๆสัตว์
ใช่ไม่เชื่อพี่ลองเข้าไปดูสักครึ่งหนึ่งไปลองเข้าไปดูไหม
กระเป๋าเก็บข้างนอกอะกระเป๋าเข้าไม่ได้ทุกคน
เดี๋ยวเราถอดกระเป๋าไปข้างนอก
ผมจะขอตั้งกล้องนี้กันนะแล้วก็ผมจะหนึ่งคนจะลงไปลองเข้าไปตรงสักนิดหนึ่งเพื่อความ แบบอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงกันแน่ทุกคนรูปทรงของถ้ำนะพี่ เดี๋ยวผมทุกคนผมจะเข้าไปคนเดียวก่อนให้เบสกับติวอยู่ข้างนอกเพื่อดูลาดราวข้างนอกว่าข้างบนอะคอยดูด้วยว่ามีอะไรโผล่มาหรือเปล่า
ครับผม
เฮ้ยพี่
ที่เบสบอกผมมาคือเข้าไปช่องนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคทุกคนมันจะมีทางเข้าไปแต่ว่าผมอาจจะเข้าได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าทั้งยิ่งเข้ายิ่งแคบใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคดูทางให้นะผมจะเข้าไปคนเดียวก่อนแล้วจะเอาไฟฉายเข้าไปฝากเบสถือกล้องเพราะว่าถ้าเอากล้องเข้าไปเดี๋ยวมันตกตัวจะลำบากได้
โอเค ใช่ครับผม
พี่ไป ถ้ามีอะไรตะโกนเรียกนะมีอะไรตะโกนเรียกนะ
ระวังตัวนะ
ได้พี่
ถ้าพี่มีอะไรก็ตะโกนเรียกนะพี่ พี่เข้าไปได้ไหม
เราจะกล้ากลัวเพราะว่าอย่างว่าผมเข้ามาครั้งแรกพี่ เฮ้ยไอ้เบส
ทุกคนฮะ
เบส ตัวอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ผมยาวเหี้ยเลยมึงเจอเปล่า
ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
เจอเปล่าเจอเปล่า ตัวนี้เปล่าที่เฝ้าถ้ำอ่ะไอ้เบส
ใช่ใช่โอ้
ใช่ไหม
ใช่พี่
ตัวดำปี่เลยวะไอ้เหี้ย
เหมือนมันจะออกมาเลยนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่จะของสังเกตรูปลักษณ์มันก่อน เฮ้ยเบส ไอ้ที่ตัวมันดำแล้วมันหน่อยว่า
พี่เจอหน้ามันปะ
ตัวดำตัวเหมือนจะมีแบบว่ารอยแผลเล็กน้อยว่ะ
ใช่เหรอ
เที่ยหน้ามันตามันดำปีเหรอวะเบส
แต่พี่ต้อง
ตาดำปีแล้วทุกคน
แต่ว่าพี่ต้องระวังตัวนะอย่าเข้าใกล้มันเด็ดขาดนะ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้พี่รักษาระยะห่างอยู่
ระวังตัวนะพี่
เบสเหมือนมันเฝ้าไม่ให้เราเข้าไปว่ะเบส เหมือนเฝ้าทางเข้าว่ะ
มัน น่าจะใช่ทุกคน
เหมือนมันเฝ้าทุกคนเหมือนเฝ้าไม่ให้เราเข้าไปข้างในนะเห็นไหมในกล้องเห็นไหม
เห็นพี่เห็นผมอะ
เห็นอยู่พี่เห็นผมอยู่
นี่ตัวดำปีเลยแล้วก็ตานี่ดำปีเลยทุกคน
เจอไหมทุกคน
ตัวดำปีตาดำปีเลยพี่
ผมยาวนะผมยาว ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ ระวังตัวนะพี่
เล็บตีนนี่โคตรยาวเลยเบส เล็บเท้าโคตรยาวทุกคน
พี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะระวังนะระวังนะขอเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึงนะ เฮ้ยข้างๆเฮ้ย
ระวังระวังระวัง
ไอ้เบสข้างๆมันมีเหมือนไอ้กลัวอะไรทุกอย่างข้างๆอ่ะ
ระวังพี่ระวัง
ใช่เหรอ
เนี่ยเจอปะข้างๆเนี่ย แต่ข้างในโคตรเย็นเลยเบส
อือ
ข้างในเย็นมากพี่แต่กลิ่นนี่มาก่อนนะกลิ่นแบบมันกลิ่นสาบของตัวมันอะไอ้เบสอุ้ย
ใช่ครับทุกคน
ไอ้เบสโยนให้กู
เข้ากันพี่
เบสระวังเบสระวัง
ระวังพี่
มัน
ถอยก่อนถอยก่อน
เอาพี่
ไอ้เบสมันไม่ให้เราเข้าไปวะทุกคนแต่ว่าผมบอกเลยกลิ่นไม่ใช่กลิ่นค้างคาวนะ เป็นกลิ่นตัวเขาอะทุกคนเหม็นสาบเหมือนพวกอะไร
อืม
กินทราบเหรอพี่
สักอย่างอะ เออเหม็นพวกกลิ่นพวกอะไรนะ สัตว์ป่าที่แบบขนเยอะๆอะ
อืม
เหม็นประมาณนั้นทุกคน เฮ้ยอยากเข้าไปทีวะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ทุกคนแต่เมื่อกี้เห็นอะเล็บเท้ายาวมาก
เห็นผมมันเลยพี่แต่เราไม่เห็นหน้า
เล็บเท้ายาวใช่
นั่นน่ะเหมือนมันแอบแอบมองมองเรานะ
มันรู้ว่าเรามามันดักหน้าถ้ำอยู่ไม่ทางนี่คือทางเข้าหลักมันใช่ไหม
ใช่พี่
ทางเข้าประจำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันสั่นต้องสั่นยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คืออยากจะเข้าไปข้างในอีกนิดนึงเพื่อจะดูว่ามันเป็นยังไงกันแน่ข้างในอ่ะเขาบังทางเข้าเลยไม่ให้เข้าไปเลยอ่ะ ทางนี้เบส
มันน่าจะห่วงของหรือเปล่า
ตามแผนใช่ไม่รู้ข้างในมีสมบัติหรือเปล่า
ใช่ทุกคน
ตามแผนนะเราออกไปซุ่มดูข้างนอกเราตั้งกล้องแอบอยู่ไกลๆเอาเนื้อหมูวางเอาไหม
ใช่ได้ได้
คิดว่าดีไหมแล้วก็ออกดูจะดูว่ามันออกมาทั้งตัวเป็นไง
ได้ ใช่ครับพี่
โอเคทุกคนตามแผนนะเราเอาเนื้อหมูวางพี่ขอเนื้อหมูไป
โอเคพี่เนื้อหมูอยู่ข้างหลัง
โอเค แล้วก็วางปุ๊บเราออกไปไกลนะ
อืม
ทุกคนตามแผนนะ หามุมที่จะไปกันก่อนนะตรงไหนดีที่มันไม่ให้มันเห็นอะมุมนี้ป่ะ
เดี๋ยวเราแอบมุมนู้นได้พี่
สอง เอาไหม โอเค ออกนี้นะ
เดี๋ยวตั้งไว้ตรงเนี้ย
ตรงนี้มันได้กลิ่นแน่ที่ว่ามันต้องมีเซนส์สัมผัสได้ว่ะ
มันเป็นหมูนะทุกคน ผมว่ามันอาจจะได้กลิ่นก็ได้นะ
นะทุกคนเดี๋ยวพี่ไม่เชื่อเป็นหมูนะคน
หมูอะ
หมูสดสดเลยนะพี่นะก็จะล่อให้เขาเข้ามาดูนะเข้ามากินแล้วเราจะแอบถ่ายเขาไกลๆเนี่ยเอานะเห็นมุมกล้องเห็นนะ
ใช่ อืม
ไม่เห็นนะพี่
ตั้งไว้นี่เลย ผมว่ามันต้องออกมาแน่มันน่าจะหิวนะเพราะว่าสอนเนี่ยไม่ได้เอาของกินมาให้มา
มันหายไปแล้วมันหลบอยู่ข้างในอะ แต่กูไม่กล้าเข้าไปลึกเกินแล้วกูว่ามันเฝ้าอย่างเงี้ยกูว่ามันน่าจะน่ากลัวพอสมควรนะดี
ใช่พี่
ไปทุกคนไป
ไป
ไปครับไปทุกคนเดี๋ยวเราสามคนไปแอบซุ่มมองมาทุกคนเราจะดูว่า
นี่นะทุกคนระวังหมูไว้ตรงนี้แล้วนะ
ลักษณะรูปร่างเป็นยังไงทุกคน
พี่มันน่าจะหิวนะเพราะว่าสอนไม่ได้เอาของกินมาให้มา
เราดู ใช่ไหม
นานละ
ก็คือเมื่อก่อนสอนที่สอนมาคือมันเขาแบบเอาของกินมาให้ประจำใช่ไหม
ของ ใช่พี่
เดี๋ยวสามคนจะไปนั่งดูกันนะด้วยกัน
หาซุ่มดูดีๆอะ
แอบหลังหินเนี่ยป่ะ เฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้ไหม
คนละมุมได้ปะ ที่เราได้จุดที่เราคิดว่าเหมาะสมกับการ หลบซ่อนตัวแล้วก็แอบมองกันทุกคนนะ
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะแอบตรงหินนี้นะ พี่ใหญ่นะอยู่ตรงนี้นะส่วนเพื่อนติวนะอยู่ตรงนี้นะครับ
คนมาแอบมองกันทุกคนมาแล้ว ออกมากันหน่อย ตอนนี้คือเราไม่ตัดนะเรียวๆทุกคนนะ
ใช่ แต่ว่าในป่านี้ก็มีสัตว์ป่าร้องเยอะนะจักรจั่นก็ร้อง
ใช่ช่วงหน้าร้อนก็จะทำเยอะ
นี่มันจะออกมา
ถ้ามันนานเกินไปเราก็ต้องหยุดนะเพราะว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่เราจะหมดทุกคนในป่าไม่มีที่ชาร์จไม่มีสัญญาณนะ
ใช่
อืม
ไปดูว่า
มีเสียงทุกคน มันมีเสียงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะออกมาเดี๋ยวจะออกมา
ออกมาพี่
มันมีการขยับนะเฮ้ย แบบเราไม่รู้นะตอนนี้ตกใจกันหรือเปล่าวะ
มันจะหิวนะ
ทุกคนนะทำเดี๋ยวมันจะออกมาทุกคน
อยู่ดีมันออกมาไม่รู้พี่
มันจะแบบว่าให้เรากลัวหรือเปล่าวะ
มันจะดูว่าเราแบบ อยู่หรือเปล่าพี่
ไอพี่มันออกมาแล้ว
โอ้โหทุกคน อยากโผล่มาทุกคน
มันโผล่หัวออกมาแล้ว
อยากโผล่มาทุกคน มือโคตรยาวเลยแม่
อยู่ตรงนี้
มือโคตรยาวเลย
เดี๋ยวมันได้ยินเราเดี๋ยวมันไม่ออกมานะ
ตื่นเต้นมากเพราะผมมาเจอครั้งแรกแล้ว
ใช่
ตื่นเต้นมากเลยพี่
ที่ผมเข้าไปนี่ผมไม่เคยเจออะไรที่มันชัดๆเลยนะเจอแค่
นะ
ครึ่งตัวพี่
มาเดียวนะไม่รู้ว่ามีคนอยู่จริงหรือเปล่าโอ้โหดูดิ
เจอไหม
เชี่ย โคตรนะ
เจอไหมทุกคนมันมาหยิบหมูไปแล้วนะ
ไม่กินไม่กินไม่กินเลย
โอ้ตัวดำนะเนี่ยพี่
ตัวดำนี่เลย
ตัวดำนี่
มีเฝ้าสมบัติอะไรเลย
เพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีเหล็กไหลนะ
ทุกคนคือบอกเลย
มันกำลังจะกินหมูเลยพี่
เรามาเพื่อพิสูจน์ว่ามีหรือเปล่าแต่เราได้เห็นเต็มสองตาพี่นะ
ทุกคนเจอไหม
เรื่องหน้าดำปีเลย
นี่ตัวพ่อแบบไม่รู้นะพี่
น่ากลัว
<laughs>
มันจะไม่เห็นหรอมั้ง
มันน่าจะไม่เห็นหรอก
มันอยู่ไกลพอสมควรเราซูมกล้องเข้าไปพี่นะซูมกล้องเข้าไป เดินเช็คก็อยู่ข้างมีใครอยู่รอบหรือเปล่าเดินเช็คนะ เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มันเข้าไปแล้วนะทุกคน
เข้าไป
ตอนนี้นะมันเอาหมูเราเนี่ยเข้าไปกินในถ้ำแล้วนะ
เราจะเข้าไปดูต่อนะเพราะว่าจริงๆอ่ะเราแค่มาพิสูจน์ใช่ไหมคลิปเนี้ย
ใช่
แล้วก็พาพี่มาดูว่าเราจะเจอมันหรือเปล่าที่สอนมาเจอแต่เราไม่เจอนะทุกคนมันเฝ้าปากถ้ำเลย เฮ้ยเหมือน
เหมือนมันเจอเรานะทุกคน
มันเจอทุกคนนะเหมือนมันเจอนะ แต่มันรู้ว่ามาสามคนมันก็ไม่ผมว่าไม่กล้าออกมานะ โอ้มันแค่หัวพี่เจอนะ
มันเอาหินโยนใส่เราอะ
ทุกคนผมว่าเนี่ยเรารู้ว่ามันมีอยู่จริงมันเฝ้าถ้ำอยู่แต่ว่าเราเจอตัวเดียว
ไม่รู้อีกตัวหนึ่งเฝ้าสมบัติอยู่ในถ้ำหรือเปล่านะ
ไม่แน่นะไม่แน่นะอาจจะอยู่ข้างใน
ใช่ เพราะที่เราเจอเนี่ยมันมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะ
โอเคต้องมาอีกแน่นอนทุกคนต้องมาพิสูจน์ดูว่า ข้างในถ้ำอะที่มันเฝ้าอะมันมีข้างในที่แท้จริงกันแน่แต่ว่าผมอะเอาตรงนะไม่กล้าเข้าตรงในถ้ำมากลัวติดเหมือนสอนนะ เฮ้ย มันจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้สิเบส
มันเอาหินโยน
เริ่มจะใกล้ตัวมากขึ้นแล้ว
ดู
เราควรจะ
เราต้องระมัดระวังหน่อยนะเพื่อความปลอดภัยของเรา
ใช่ เราไม่อยากจะเสี่ยงเพราะว่าเราตั้งใจแค่มาดูว่ามีจริงหรือเปล่า
ใช่ทุกคน
เราพาพี่ ไปถึงไหนไป
พี่
ไปก่อนไหม
ถอยก่อนถอยก่อน
มันเริ่มออกมาจากรูเยอะมากขึ้นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ติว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 
ไปก่อนทุกคนไปก่อน
พี่ มันเอาหินโยน
เบส โทรมาก่อนเบสโทรมา
มันออกมาแล้วพี่
มันออกมาเต็มตัวเลยนะมันเรารู้ว่าเรามา มันโยนใส่มันโยนใส่ทุกคนมันโยนใส่เราทุกคน ไม่ต้องเอาเบสอันตรายเดี๋ยวเผื่อ เราตั้งใจจะมา ดูว่ามันมีจริงหรือเปล่าเราไม่ตั้งใจจะมาสู้เขาไง
แต่ว่ารอบนี้มันออกมาจากถ้ำเฉยนะทุกคนทุกทีที่ผมมากับสอนเนี่ยมันจะไม่ออกมานะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่มันจะไม่ออกมาคือเราต้องเข้าไปอ่ะ
แต่ว่ามันเริ่มรู้ว่ามีคนมาอย่างเงี้ยมันเริ่มมาป้องกันตัวเองมากขึ้นไง
ใช่มันน่าจะห่วงสมบัติมันอะ
ทุกคนตอนนี้คือ เราได้เห็นเต็มสองตาว่ามันอยู่ในถ้ำแล้วก็มันเฝ้าทางเข้าไม่ให้เข้าไปนะทุกคนหลังจากที่
ใช่มันไม่ให้เราเข้าไปอ่ะ
ใช่หลังจากที่สอนเคยมาติดปุ๊บก็ไม่มีใครที่สามารถเข้าไปได้อีกนะทุกคน ผมคิดว่างั้นนะ
ตอนนี้มันเฝ้าปากถ้ำนะ
มีความละเอียดมากขึ้นใช่ไหมจากที่มันแบบไม่มีใครเฝ้าปุ๊บสอนแอบเข้าไปได้ไง
ใช่ใช่พี่
ที่ตอนเนี้ยมันเริ่มละเอียดคือ มา
ต้องคอยดูนะพี่กลัวมันวิ่งเข้ามาหาเรา
ตกใจนะมันหันมองกูตกใจเนี่ย ทุกคน โอเคผมว่าเรารู้ความจริงแล้วมันมีอยู่จริง
ใช่
เราคิดว่ามันอยู่อีกนานแน่ผมว่านะ
มันน่าจะห่วงสมบัติมันเพราะว่าข้างในมันมีเหล็กไหลอยู่นะ
เป็นไรหรอ
สอนเนี่ยมาขอหลายรอบแต่เขาไม่ให้อ่ะ
อ๋อแต่ว่าข้างใน
แต่ว่าเขาให้ลูกแก้วอะไรไม่รู้อะ
อัญมณีพวกนี้เหรอพวก
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ ลูกแก้วใสๆนะ ให้สอนไป
เอาไหมเรารอบหน้าเรามาเอาของมาให้เขาแบบมาตีสนิทกับเขาปะ
ได้นะแต่ว่า
ใช่ว่า
มันนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะพี่
อารมณ์แปรปรวนนี้เหรอ
ใช่
ทุกคนเอาตรงเบสบอกว่าอารมณ์แปรปรวนนะเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวร้ายบ้างเราควบคุมอารมณ์เขาไม่ได้นะแล้วเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวอารมณ์ตัวเองได้
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเนี่ยทำไงต่อเรา
เดี๋ยวเราเนี่ยเดินออกจากที่นี้ก่อนดีกว่า
ให้เขา ทำยังไงต้องทำยังไงให้เขาไว้ใจเราให้ได้แล้วก็เราจะหาวิธีเข้าไป
เรา ใช่เราต้องมาบ่อยๆพี่
เอาดีนะเอางี้ไหม
อืม
ใช่พี่ โอเคทุกคนเราสามคนขอเดินออกจากป่าไปก่อนแล้วก็ค่อยไปหาวิธีที่จะทำให้เขาแบบรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็สนิทกับเรามากขึ้นนะทุกคนนะ
ไป ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวเราออกจากป่าที่นี้ก่อนนะครับผมไป
ทุกคน
ตอนนี้นะครับผมแล้วก็พี่ใหญ่แล้วก็ติวนะครับ ได้เดินออกมาจากป่าแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเราเนี่ยเห็นเต็มๆเลยนะพี่นะ
สองตาเลยทุกคน
เป็นไงพี่
ชัดมากคือไม่รู้ว่ามันจะมีตัวประหลาดอย่างนี้อยู่ในถ้ำด้วย
ใช่ครับผม
นะทุกคนนะ
ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมเจอตัวเต็มๆนะทุกทีที่ผมมากับสอนเนี่ยผมเนี่ยจะเห็นอยู่ข้างในถ้ำนะครึ่งตัว
ครึ่งๆกลางๆใช่ป่ะเออ
เหมือนแบบเขาเนี่ยจะห่วงของเลยนะพี่
ใช่ไหมห่วง
น่าจะห่วงของ
ต้องมีอะไรข้างในถ้ำมันอย่างเงี้ยเราเขาถึงไม่ให้เราไปเฝ้าหน้าถ้ำเลยอะ
ใช่ครับผม ใช่มันมีเหล็กไหลอยู่อีกคนหนึ่งน่าจะเฝ้าอยู่นะ
เหล็กไหลมันแบบไม่รู้มันมีข้อเหล็กไหลคือมันมีข้อดีหลายอย่างนะ
ใช่ครับผม
ป้องกันโรคเรื่องต่างๆการฟันแทงไม่เข้านะทุกคนนะความเชื่อส่วนบุคคลทุกคนอยู่ทุกคนนะ
อืม ใช่ครับผมก็โอเคครับทุกคนใครที่ชอบนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืม ฝากเข้าไปติดตามพี่ใหญ่ด้วยนะพี่แฟนพาไปเรื่อย
ขอบคุณมากครับพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ครับผมแล้วก็นี่นะทุกคน
ครับผมติวพาลุยป่าครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไป
ก็โอเคครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย